ครับกับข้าวเช้าวันนี้นะครับ เปลี่ยนแนวบ้างนะครับ วันนี้กินอาหารใต้นะครับ ก็จะมีคั่วกลิ้งนะครับ มีน้ำพริกกะปินะครับ แล้วก็ผมได้ซื้อ หัว บีทรูทนะครับ หรือแรดิชนะฮะหรือเขาเรียกว่าผักกาดฝรั่งนะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะครับ ตัวนี้นะครับกับเบบี้แครอทนะครับ อร่อยมากนะครับตัวนี้นะครับ ไม่ไม่ฝาดไม่เฝื่อนหวานกรอบนะครับ ลองซื้อมากินดูนะครับ จิ้มกับน้ำพริกกะปินี่อร่อยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพอย่างหนึ่งแล้วก็กินเล่นได้นะครับ ตัวนี้เวลา สำหรับคนที่อยากลดความอ้วนลดน้ำหนักนะฮะตัวผมเนี่ยแต่ก่อนนี้ก็อ้วนเยอะนะครับ เวลาหิวไม่รู้จะหาอะไรกินก็เอาเอาตัวนี้แหละครับ กินเอาแครอทบ้างอะไรบ้างผักกินแทนขนมปังหรืออะไรครับ เลิกกินนะครับ กินแบบนี้จะดีกว่าจะไม่อ้วนนะครับ จะดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็มี ปลาทูฉู่ฉี่นะครับ ฉู่ฉี่ปลาทูแล้วก็พะแนงนะครับพะแนงเนื้อนะครับ